สวัสดีค่ะป้าอีทป้าอีทสวัสดีค่ะป้าอีทสวัสดีค่ะอยู่ตรงนี้ป้าอีทอยู่ตรงนี้เขาบอกป้าอีทอยู่ตรงนี้ ฉันมาป้าอีทได้ยินเสียงหนูไหมหนูมาเพราะหนูไม่ได้มาเพราะว่าป้าอีทนะ หนูมาเพราะหนูอยากรู้ว่าอีสวนเนี้ยมันเป็นอะไรกับ พี่วุฒิเขาอ๋อวุฒิเป็นเขยจันทร์ เมียพี่วุฒิพระเอกช่อง7อดีตเนาะ เขาชื่อพี่ผานิชพี่ผานิชเป็นลูกสาวป้าอีท เท่านั้นเลยค่ะนี่คือต้นเหตุที่ต้องมา
ค่ะนวลทองจันทร์ค่ะ
นวลทองจันทร์เป็นยังไงไม่เหมือนหมอนทองเหรอ
อ๋อไม่เหมือนเลยค่ะ
จะได้กินไหม
ได้กินเลย
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
จันทบุรี10คืออะไร
จันทบุรี10คือพันธุ์นกหยิบผสมชะนี
นกหยิบผสมชะนีจองกินหมอนทองกินแล้วกินอีกแล้วนี่อะไร
นวลทองจันทร์เหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้มีชะนีใช่ไหม
แต่ว่าวัน นี้ไม่มีชะนีค่ะเห็นคุณบอยไปทานที่เกาะช้างมาแล้ว
ว้ายรู้อีกว่าฉันไม่กินเกาะช้างป้าอิท สะสมทุเรียนโบราณโบราณของจันเอาไว้ให้ลูกหลานดูสะสมไว้กี่ไร่
200กว่าไร่
200 กว่าไร่สวัสดีค่ะเป็นสวนที่มาง่ายมากเพราะว่าติดถนนใหญ่เลยเธอตอนแรกเข้าใจว่าเขามีสวนเป็นร้อยไร่เนี่ยมันต้องเข้าไปในแบบว่าอำเภอใช่ป่ะเข้าไปอำเภอนอกๆฮัลโหลไม่ใช่เลยก็คือ ติดถนนใหญ่เลยค่ะแล้ววันนี้มีแคมเปญอันนี้เดี๋ยวฉันสนใจมากหยิบมา แฟนเพจแม่บอยช่วยแม่บอยด้วยแม่บอยจะ challenge กับเขาแม่บอยจะเอาเงิน 10,000 บาทนะคะ เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนวะ
challenge ของเขาก็คือให้แฮชแท็กนะเดี๋ยวทีมงานอย่าลืมนะเที่ยวจันทบุรีสวนทุเรียนจันทบุรีและป้าอิทสระอีไม่ใช่สระอีแล้วก็เช็คอินนะข้อมูลเสริมของสวนป้าอิทนะคะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันไม่บังคับนะ สวนตรงนี้มีที่รวมประมาณ200 ไร่สวนมีอายุ60 ปีมีทุเรียน26 สายพันธุ์ตรงนี้เป็นดินทรายระบายน้ำดีเนื้อทุเรียนจึงแห้งใช้น้ำบาดาลลึก85 เมตรไร้สารพิษตกค้าง ใช้ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์ว้าวเน้นปลูกและขายให้กับนักท่องเที่ยวไทยเป็นหลักฟรีไม่เก็บค่าเข้าชมเพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวของจันทบุรีโอรสเนาะทุเรียนจะไม่ป้ายยา ฉันว่าป้ายยาฉันนี่แหละว่าให้ก็มากินสวนนี้นี่คือการป้ายยาค่ะไม่ได้ป้ายทุเรียนค่ะป้ายตัวฉันรับประกันเนื้อทุเรียนและก็มีใบรับรอง GAP จากกรมวิชาการเกษตรจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทริกจากกระทรวงพาณิชย์ก็คือว่าพูดแล้วนะคะเข้าข่าย challenge แล้วคลิปนี้คนต้องดูเยอะแน่นอนเพราะว่า ฉันจะ challenge ด้วยการ กินทุเรียน
อันนี้เป็นจันทบุรี10จะเป็นนกหยิบผสมชะนีนะคะ
อันนี้คือพันธุ์ใหม่เหรอ
ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ค่ะเป็นพันธุ์ที่นักวิชาการเกษตรเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาต้นเนี้ยมันมาตั้งแต่10กว่าปีถึง20ปีแล้ว
อ๋อก็เป็นพันธุ์ที่เขาส่งเสริมเป็นพันธุ์เขาเรียกว่า
ใช่ อะไรอร่อยใช่
ภาษากระเทยเนาะก็คือเอามาสุนรวมกันเจ้าก็คือเอามาโฮะรวมกันเลยเอาของดีมารวมกัน
ใช่ค่ะ
เนื้อเขาจะเป็นยังไงคะจันทบุรีเนี่ย
เขาจะไปทางนกหยิบกับชะนีรวมกันเลย
แปลว่ามันจะมีมัน
มีความมันมีความหวาน
มีความมัน อ๋อแล้วจริงๆพี่บอยพูดถูกไหมว่าการกินทุเรียนที่ดี เขาจะไม่กินห่ามไม่กินแข็งเพราะมันจะไม่ได้รสชาติของความ
ใช่ใช่
อร่อยของทุเรียนถูกไหม
ถูกค่ะถูกค่ะ
ลูกนี้
ต้อง
กินได้ยัง
นี่ค่ะ ทานได้แล้วอร่อยอร่อยแล้วค่ะโบ๊ะบะแล้วค่ะ
นี่คืออะไรโบบะโบบะ แพงไหมโลเท่าไหร่
อันนี้ก็295 บาทต่อกิโลกรัม <laughs>
จันทบุรี10เอาหนึ่งลูกแล้วลงบัญชีเจ๊ผานิดนะ
ได้ ได้เลยค่ะ
พี่บอยไม่มีเงินหรอกเพราะว่าพี่บอยโดนเจ๊ผานิดป้ายยามาทุเรียนที่นี่ไม่ป้ายยาแต่ผานิดป้ายยาบอยมา
ค่ะ <laughs>
อันนี้กิโล
อ่า อันนี้2 กิโล
3 โลแล้ว2 โล 8
ไม่ ถึงค่ะ2 โล 8พอแล้วต่อมาเป็นพันธุ์นี้ค่ะโอฉีโอฉี
นี่พันอะไร ฮะ
โอฉีเป็นของมาเลค่ะ
โอชี
หรือหนามดำทางใต้นำเข้าก่อนทางมาเลอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้กระปุกกระปิกเนาะดูแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กออกหนึ่งลูกคงจะปอกหมดนะกินไม่ไหวหรอกเป็นคนกินทุเรียนไม่เก่งเพราะกินวันละแค่2
<laughs>
ลูกเองปอกสิคะที่รักอย่ายืนเฉยๆ
อ่ะปอกค่ะปอกค่ะ
แม่บอยหิวนี่อะไร
ค่ะ อันนี้จันทบุรี3เป็นลูกผสมอีกเหมือนกัน
จันทบุรี 3นี่คือผสมพันธุ์ขึ้นมาอีก
ใช่ผสมผสมกันเข้าไปค่ะเนี้ย
จันทบุรี3แล้วทำไมวิชาการเกษตรเมืองตราดไม่ผสมให้เมืองตราดบ้างชื่อตราด1ตราด2อะไรอย่างเงี้ย
ที่ตากก็มีนกขมิ้นค่ะ
อ๋อโทษแต่มันแข็งอยู่เลยตัว
อ่าพอดีค่ะ
พอดีเหรอ
พอดีเดี๋ยว
พอดีเธอกับพอดีฉันมันทะเลาะกันแล้วนะเอาให้ดีนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูติดตามอยู่นกหยิบค่ะไม่สวยแต่อร่อย ค่ะนี่
เหมือนพวกเราอะเนาะสองคนเนาะเราไม่สวยแต่เราอร่อยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเหรอเธออร่อยมากเหรอ
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
ผู้ชายบอกหรือเธอบอกเอง
บอกเองค่ะ
เธอป้ายยาเก่งเหมือนกันนะ2 โล 4 2 โล
ใช่
4 อะ
2 โล 4นกหยิบค่ะอันนี้นกหยิบ
นกหยิบนกหยิบขอดูหน่อยได้ไหมนกหยิบเคยกินอุ้ยไม่เอาละเจ็บ
เจ็บ
แล้วมีอะไรอีก
นวลทองจันทร์
อ๋อนี่ไม่เคยกินเลยแต่ลูกมันจะเป็นทำไมมันเห็นภูชัดอย่างนี้นวลทองจันทร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทุเรียนคือทุเรียนเราแยกไม่ออกอะเนาะถ้าเราไม่ใช่พวกมืออาชีพอย่างพวกเขา
ใช่ค่ะ
นวลทองจันทร์ลูกนี้2 โล 1เก็บเงินที่ยายผานิด
ได้เลยค่ะ
แต่เวลายายผานิดกับตาวุฒิเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านบ้านทำหนงของฉันนะฉันเก็บเต็มนะไม่มีส่วนลดแต่เวลาฉันมาสวนเขาฉันกินฟรีที่นี่นี่นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาก็คือสั่งซื้อพันธุ์แปลกๆก็คือชั่งกิโลแล้วปอกให้ลูกค้ากินเราไม่ใช่บุฟเฟ่ถูกป่ะ
ใช่ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ไม่ใช่บุฟเฟ่แต่ว่าเราขายเป็นกิโลแล้วก็ปอกให้ก็ชอบคอนเซ็ปต์สวนเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกินบุฟเฟ่เชื่อไหมประสบการณ์พี่บอยเมื่อประมาณสัก10
ใช่ ค่ะ
กว่าปีที่แล้วเคยไปกินบุฟเฟ่ที่ระยอง
ค่ะ
กินเสร็จแล้วนั้น เจ้าของสวนเขาบอกว่าคุณคะพี่ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาไปทำไมคะจะโทรเช็คว่ารอดถึงกรุงเทพหรือเปล่า เพราะกินทุเรียนเข้าไปเชื่อไหม
ค่ะ
คนเดียว6 ลูก
โอ้โห
กินคนเดียว6 ลูกตอนนั้นแล้วน่ะมันมีความเขาเรียกอะไรอะจริงใจมากเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะปลูกกันคาสวนแกะกันคาสวนเลย
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือเราออร์แกนิกถึงขั้นไหนเราไม่ป้ายยาใส่ยาเลยไหมหรือว่ายังไง
วัดใจค่ะ ไม่ค่ะเราไม่ใช่ออร์แกนิกค่ะ
ไม่ใช่ออร์แกนิก
ค่ะ
แต
เราก็พ่น่ยาตามธรรมชาตินี่แหละแต่เราจะลดปริมาณยาฆ่าแมลงลงในระยะที่ลูกค้ากำลังจะทาน
พี่บอยเชื่อพี่บอยใช้คำนี้เราปลูกทุเรียนที่ปลอดภัยกับผู้บริโภค่
ใช
ก็คือฉีดยาไหมฉีด
ใช่
ใส่ปุ๋ยไหมใส่
ใช่ค่ะ
แต่ใส่ในปริมาณที่ และอยู่ในกระบวนการที่ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคกินแล้วไม่อันตราย
กิน ได้ค่ะใช่
ใช่ไหมฉันพูดเก่งไหมผ่านนี้ฉันพูดให้เธอเก่งมากไหม
ดีเก่งมากเลยค่ะ
เขาบอกว่า ป้าอิ๊ดดูแลกิจการนะคะด้วยผ่านกล้องวงจรปิด
มาเลย
นี่ค่ะมาทำทุเรียน challenge ที่สวนเขาเนี่ยค่ะว่ากินหมดนี้4ถาดแล้วจะต้องส่งโรงพยาบาลที่อำเภอไหนท่าใหม่ นายายอามหรือแกลง
หรือ
หรือวังจันทร์ <laughs> หรือบ้านบึง
จะเอาอันไหน
คือจะส่งก่อนถึงกรุงเทพหรือเปล่าขอบคุณมากเลยนะคะนี่สวนป้าอิ๊ดสระอินะคะเขาย้ำเดี๋ยวเขา
ค่ะ
challenge ไม่ได้ป้าอิ๊ดสระอินี่เป็นทุเรียนการปลูกเชิงอนุรักษ์และปลูกมาหลายสิบปีตรงนี้มี200ไร่และวันนี้เนี่ยเขาเอาทุเรียนพันธุ์แปลกพี่บอยไม่เอานะชะนีหมอนทองก้านยาวเพราะว่าเรามีกินกันเยอะมาพันธุ์แปลกๆบ้างอันนี้นวลทองจันทร์ อันนี้โอฉีหนามดำอันนี้จันทบุรี10แล้วก็อันนี้นกหยิบ
โอสี
นี่คือ พันธุ์แปลกๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่บอยจะลองก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าแต่ละพันธุ์เป็นยังไงบ้าง
อืม
มัน
อร่อย
อธิบายสินวลทองจันทร์คือยังไง
มันเหมือนชะนีนะ แต่มันกรอบแบบทุกหมอนทอง
มัน
แล้วก็มันก้านยาว
ใช่
มันอร่อย แพงไหมโลเท่าไหร่
300ค่ะ
อ๋อ
ปล้นอีดอก
เอา
ราคาปล้นมากโล300แต่มันหากินไม่ได้
ใช่
พันธุ์พวกนี้เนี่ยเวลาเรามาที่สวนป้าอิ๊ดเนี่ยคือมาแล้วบอกเขาปุ๊บเราจะได้กินทุเรียนแปลกๆนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะถ้ามีณเวลานั้นได้ทานแน่นอน
ทำไมเธอไม่ปลูกแบบว่าพันธุ์เศรษฐกิจชะนีหมอนทองเยอะๆอ่ะ
มีค่ะ แต่ว่าเราต้องการปลูกพันธุ์ที่หายากเพื่อให้ลูกค้าลูกหลานได้รู้ว่าทุเรียนจริงๆแล้วอ่ะมีตั้ง200กว่าสายพันธุ์
ฮะ
ที่นี่ยังน้อยค่ะ
ที่นี่ปลูกกี่สายพันธุ์
ที่นี่ตอนนี้สะสมมาได้26กว่าสายพันธุ์แล้วค่ะ
สายพันธุ์ทางใต้ๆหน่อย
โอฉี
โอฉี
ต้องทานให้นิ่มนิดนึงเขาถึงจะแบบ รสสัมผัสจะดี
อุ้ยเม็ดเล็กด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มุก อืม
นี่กลิ่นไม่ค่อยแรงแต่
ใช่
มันมาก
ใช่ พี่ชาย
อันนี้ปกติเนี่ยเขาปลูกทางมาเลทางใต้
ใช่
โอฉีแล้วอากาศดินอะไรมันได้เหรอคะ
ของเราดีกว่าค่ะ
คนที่กินทุเรียน นิ่มได้อะ เวลามากินทุเรียนพันธุ์แปลกๆเนี่ยแบบพี่บอยอย่างเงี้ยจะชอบ
ชอบ
คือบางคนที่กินทุเรียนกรอบนอกนุ่มในมันมีเฉพาะหมอนทองที่กินได้
ใช่
สายพันธุ์อื่นกินไม่ได้นะ
ใช่
สายพันธุ์อื่นกินแล้วมันจะฝาดเลยหรือบางทีมันจะไม่อร่อยเลย
ใช่เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนทานเนื้อไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวค่ะ
นกหยิบก็หากินยากแต่พอเคยกินแต่หากินยาก
พันธุ์พวกนี้เขาไม่ชอบอากาศร้อน
ออกมาถึงหนมที่
รสชาติขี้เหร่ไปเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
นกหยิบ มัน
ใช่ เพราะว่ากินสองสายพันธุ์ที่มัน
กินเลิศไปแล้วอ่ะ
เลิศไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
กินเลิศแล้วเนี่ยจริงกินนกหยิบแล้วไม่เลิศเลย
ใช่ เขาต้องกินเดี่ยวๆไปเลย
นกหยิบจะไม่หวาน
ต่อไปเป็น
จันทบุรี10
อันนี้เป็นพันธุ์ผสมเกษตรทางกระทรวงเกษตรเขาผสมออกมาเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เก่งมากเนาะ
กรมวิชาการเกษตรเขาคิดค้นขึ้นมานกหยิบผสมกับชะนีค่ะ
อืม
โลเท่าไหร่เนี่ย
295ค่ะ
209เท่าไหร่นะ
295
295
300ไปเหอะอีก5 บาทเอาให้ต่ำมา แล้วมันทำอาหารอยู่
ใช่ เขาต้องทานเนื้อถ้าเป็น เนี่ยต้องทานให้มันนิ่มกว่านี้นิดเดียว
อืม
แต่ถ้าเละไปเลยไม่ได้ไม่อร่อย
ไม่มันเท่าชะนี ไม่หวานมาก
อันไหนดีสุดชี้
อันนี้ที่สุดค่ะนวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์
the best มาก
นวลทองจันทร์
ตอนนี้เป็นที่หนึ่งใช่ พี่บอยปากถึงมากตอนนี้ลูกค้าพูดถึงนวลทองจันทร์เยอะมาก
ไม่ใช่ปากถึง ของดีมันคือดีไง
ใช่ดีดีดีจริง
ที่หนึ่งในใจแซงหน้าหมอนทองและพี่บอยว่ามัน มาอร่อยอ่ะ
อร่อยมันครบค่ะ
มันครบมันเนื้อมันเนียน
ใช่
บางคนเขาไม่กินชะนีไอ้บางคนเขาไม่กินหมอนทองเพราะมันจะมีเส้นๆ
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
อันนี้เนี่ยมันเหมือนมีความหมอนทองมีความครีมมี่แต่เนื้อมันละเอียด
ใช่แล้วถ้ายิ่งทานให้สุกกว่านี้เขาจะหนึบ ค่ะ
นี่ก็อร่อยแล้วนะป้าอีทหนูกินฟรีนะวันนี้หนูไม่จ่ายนะเพราะว่าป้าอีทขายโลนึง300ลูกนี้เกือบ3 โลอ่ะ1,000อ่ะ ฉันจำได้มัน2 โล 8อะเกือบพันนะหนูกินฟรีได้ปะล่ะป้าอีท ได้เห็นไหมป้าบอกได้ คนเข้ามาเนี่ย ได้สัมผัสความแปลก
ใช่
คือการกินทุเรียนมันก็เหมือนกินมะม่วงมะม่วงแต่ละสายพันธุ์มีรสชาติแล้วก็มีความ ให้ความหวานหรือว่าให้อารมณ์ ให้กลิ่นเนี่ย แตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ใช่
ทุเรียนก็คล้ายๆกันคือมันแต่ละอันมันให้ความแตกต่างอันนี้กินเนี่ย ใครกิน ใครประทับใจหมอนทองนะใครประทับใจชะนีมาเจอเนี่ย ชื่ออะไรนะ
นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์เนี่ยดีมาก แล้วพี่ผานี่เขาไม่มาสนใจธุรกิจเขาเลยคะ
อ๋อ
ตาวุฒิเขาไม่มาสนใจธุรกิจเขาเลยเหรอคะตาวุฒิอ่ะ
ยังอยู่อ่ะยังอยู่แถวนี้แหละค่ะ
เอามาเหรอ
เพิ่งกลับไปค่ะ
อ๋อตาวุฒิอัษฎาวุฒิเหลืองสุนทรอ่ะเธอขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่
ตรงนี้นะคะคือสวนทุเรียนเชิงอนุรักษ์แล้วก็เป็นสวนทุเรียนที่มาง่ายแล้วพี่บอยก็จะบอกเลยว่า หมอนทองชะนีหากินที่ไหนก็ได้แต่มาทุเรียนพันธุ์แปลกๆเดี๋ยวเขามีกองเต็มไปหมดเลยนะอันนี้นี่ชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่ามาแล้วคอทุเรียนหรือว่าทุเรียน lover แบบแม่บอยเนี่ย มาแล้วก็จะรู้สึกแบบ happy เนาะว่าเราสามารถที่จะสัมผัสอรรถรสของทุเรียนไป
อะไรนั้นอะไรนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนค่ะ
คือ หวานทุเรียนก็ตัดขา
หวานข้าวเหนียว
ไม่พอเอาข้าวเหนียวอีกทำถึงเกิน
ใช่ใช่
ไปอีก
ถึงขั้นตายนะมึงกินหมดเนี่ย
ไปอีกวางแผนแล้ว
ป้าอิ๊ดก็คือแบบว่ามึงจะได้เลิกบ่นเดี๋ยวเขาเสียใจเราก็ต้องกินแล้ว คนทำเขาทำเต็มที่นะคนกินก็ต้องทำหน้าที่อะเนาะ ดี ข้าวเหนียวไม่หวานมาก ความสุข ยังไงมาสวนนี้ยังไงก็อร่อย เพราะอะไรเรากินฟรี <laughs> แต่เอาพูดเล่นเขาดี เขามีชื่อ เขาเป็นสวนระดับท็อปของ จันทบุรีไม่รู้จะพูดว่าอะไร รู้แค่ว่ามาค่ะต้องมา คอทุเรียนต้องมาลองทุเรียน4สายพันธุ์แบบ1สายพันธุ์แรกก็คือโอฉีน้ำดำสายพันธุ์ที่2คือนวลทองจันทร์อันนี้นกหยิบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรวะ
จันทบุรี
จันทบุรี10เลิศ เลิศทุกอัน ลากันแล้วนะคะดูคลิปนี้แล้วฝาก follow ฝากแชร์ฝากไลค์ ให้พี่บอยด้วยเพราะว่าพี่บอย challenge อยากได้เงินหมื่นจากสวนนี้ค่ะแล้วจะได้มากินอีกบ๊ายบายนะคะขอบคุณที่ติดตามชมนะเธอ
เออ อ่าไปอีกด้วย
ป้าอีทบ๊ายบายค่ะป้าอีท ป้าอีทบ๊ายบายค่ะป้าอีท
เออ
<chuckles>